น่าจะเป็นคู่ข้างหน้า เป็นข้างหน้า ข้างหน้าเป็นคู่แล้วโยนเข้าไป
30
ค่ะ
ประกัน
คือประกันเพื่อ คือเขาจะมาคุมประพฤติในวันที่7
ครับ
20,000
20,000ตอนนั้นก็อยู่ที่เรือนจำ
ค่ะเขาอยู่ที่เรือน
คุมประพฤติ
ค่ะคุมประพฤติในวันที่7นี้
ประกันออกมาได้
30น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่ง
ใช่ไหม 30เนาะ เหรออ๋อไป ตี 3ก็นั่นเลย
ค่ะ ค่ะ
เขามานี่เลยจะเข้ามา เขาจอดไว้ที่หอเอาแล้วช่วงนี้เขาอยู่เรือนจำอ่ะ
อ๋ออยู่เรือน
ออกมาเขาก็เอารถออกไป
ค่ะ ค่ะเอารถออกไป อยู่ที่โรงพยาบาลแต่เมื่อวันที่1
ออกยังไม่รู้อาจารย์ไปเอาตัวไหม
น่าจะออกแล้ว
เหรอ เออ
ว่าจะเขาอยู่ตรงไหนจะไปหาเขาแต่ทีนี้เห็น
ครับ ครับ พักที่
อ๋อ ทางเทคโนแต่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าเจ้า
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้เลยอยู่ไหนเลย
ค่ะ ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน เขาอาจจะไปไม่ไกล
ตรงไหนเขา
จะอยู่ตรงเดี๋ยวได้ออก
เออ
เขาได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าปกติแล้วแขนหน้าโรงพยาบาลจะเก็บ 15,000ทีนี้เขาเลยเอาเบอร์
เออ เบอร์อาจารย์ให้
รบรถเขาน่ะ
ครับ
แล้วก็ให้คนอื่นไปดำเนินการเลยไม่เจอแต่น่าคล้ายๆกับว่า เขาติดยาเนาะ ติดยาอาจจะมีการมีอาละวาดอย่างนี้ อาละวาด
คิดว่าน่า
เป็นบ้านหลังที่เขาเคยอยู่เขาอาจจะคิดว่าเป็นบ้านเขา แต่ว่าไม่ใช่ ก็เลยอยากเข้าไป <laughs> พอเข้าไปไม่ได้ก็เลยอาจจะใช้รูปสิงห์นี่ ทุงเข้าไป คิดว่าน่าจะพยายามเข้าไปอยู่ในบ้าน แต่ว่าไม่ใช่บ้านของเขาอย่างนี้ อยู่ในบ้าน เห็นบ้านแบบมองดูแล้วเห็นว่าบ้านไม่มีใครอยู่ คุยกับแม่เขานะคะแม่เขาไปบอกว่าพอดีบ้านพังอย่างนี้
แล้วใครจะรับผิดชอบ
อ๋อก็คงจะให้ป้าที่อยู่คนที่เลี้ยงเขานะคะ ให้ป้าเนี่ยส่งเงินมาให้แล้วก็จะ ทำรั้วให้ ป้าที่เหมือนกับแม่เลี้ยงเนาะ แม่เลี้ยงของเขาส่งเงินมาให้แล้วก็จะทำรั้วให้เขาใหม่ แล้วก็จะซื้อสิ่งมาแทน อย่างนี้
ยืนยันอีกครั้งได้ไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องภายใน
ค่ะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
เป็นเรื่องภายในครอบครัว
ค่ะ
อาจารย์ นงเยาว์ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูนาย อาร์มมาเนี่ยก็ทราบว่านายอาร์มเนี่ยยังอยากจะเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่เนื่องจากว่าเคยพักอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กๆนะครับวันนั้นเนี่ยหลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยก็น่าจะ พยายามที่จะเข้าอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้ก็เลยโมโหก็ได้เอารูปปั้นสิงโตซึ่งวางอยู่หน้าบ้านเนี่ย ทุบเฟี้ยงทุบทำลายรั้วเพื่อที่เข้าไปในบ้านครับ แต่ก็ยังเปิดประตูไม่บ้านแล้วเปิดประตูเข้าไปไม่ได้ ก็เลยเข้าไม่ได้ก็ได้หนีก็ได้กลับออกมาครับ
เบื้องต้นหลังจากพูดคุยกับอาจารย์นงเยาว์แล้วอาจารย์นงเยาว์ว่าไงบ้าง
ทางอาจารย์นงเยาว์ก็จะ ได้พูดคุยกับทางแม่ทางมารดาของปิยรัตน์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าจะมาชดใช้ค่าเสียหายเดี๋ยวจะซ่อมประตูรั้วที่พังให้นะครับ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยตั้งแต่ที่วันที่เกิดเหตุมาก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับ ส่วนในเรื่องของนายอาร์มเนี่ยทางตำรวจเราก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป